ธรรมชาติภายนอกธรรมชาติภายใน ดินน้ำไฟลมเนี่ยสังเกตดูเท่านั้นเอง การสังเกต นั่นแหละคือการพิจารณาบัด ไม่ใช่ไปคิดเอานะ ถ้าคิดมันยัง ด้นเดาอยู่นะบางทีก็ถูกบางทีก็ผิดถ้าเรายังคิดอยู่ต้องหยุดคิดเท่านั้นเอง หยุดคิด ดีคิดชั่วนะนะไม่ต้องคิดไปกับมันมันก็จะว่างจากความคิดทันทีเลย พอว่างจากความคิดจะเกิดเกิดการปล่อยวางขึ้นมา ปล่อยวางจากความคิดก็ปล่อยวางจากทุกสิ่งทุกอย่าง ก็หยุดได้ทุกสิ่งทุกอย่างหยุดโลก โลกภายในนี่คือความคิดปรุงแต่งกิเลสอารมณ์เนี่ยมันก็มีเหมือนเดิมนะ มีเหมือนเดิมเหลือเหมือนเดิม เพียงแต่เราไม่เข้าใจระบบธรรมชาติของขันธ์เท่านั้นเองเราจะพยายามบังคับไม่ให้มันมี อันนี้คือผิดธรรมชาตินะ อย่างความคิดมันผุดขึ้นมาเยอะๆก็จะเอาความคิดไปแก้ความคิดอย่างนี้ มันก็ยังคิดอยู่เหมือนเดิมอีกมันก็ไม่จบสักที เออพยายามไปข่มมันไว้ไม่ให้มันผุดขึ้นมา อันนี้คือผิดธรรมชาติแล้วนะ แต่ถ้าเราดูมันเฉยๆมันก็จะผุดผุดออกไปผุดออกไปผุดผ่านผุดผ่านออก ไม่ว่าความคิดอะไรก็ตามความคิดดีคิดชั่วมันก็จะผุดผ่านผุดผ่านผุดผ่านออก เอออนุสัยเก่าๆมันก็จะฟุ้งขึ้นมาให้เราเห็น สิ่งที่เราเคยกระทำไว้ทางด้านกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยมันจะผุดขึ้นมาหมด แต่ต้องอาศัยกำลังของศีลสมาธิปัญญา ทำยังไงศีลสมาธิปัญญาถึงจะเกิดสติ สติก็ต้องมีหลักยึดคือลมหายใจบัด นี่มันจะไปขุดคุยอาสวะกิเลสขึ้นมาเองไม่ต้องไปนั่ง คิดหามันหรอกว่าเราทำผิดอะไรไว้มั่งไม่ต้องไปหามันเลย แม้แม้ไม่อยากคิดมันก็คิดเองมัน มันจะผุดขึ้นมาให้เห็นเอง นั่งดูมันเนี่ยนั่นแหละ นั่งดูเดินไปก็ดูสังเกตดู นอนก็สังเกตดู ยืนก็สังเกตดูเท่านี้ เดี๋ยวปัญญามันจะค่อยๆเกิดขึ้นปัญญาตัวนี้คือการปล่อยวาง ไม่ใช่ไปรู้อะไรนะ ไม่ใช่ไปรู้มากๆนะรู้ชื่อธรรมะมากๆอย่างนั้นไม่ใช่ปัญญานะ เขาเรียกสัญญานะ ที่เราไปรู้มากๆจำชื่อธรรมะได้เยอะๆนี่ แต่ยัง สลัดทุกข์ออกจากใจตัวเองไม่ได้เขาเรียกสัญญาล้วนๆแต่ปัญญามันต้องดับทุกข์ให้ตัวเองได้นะคำว่าปัญญาเนี่ย นี่ โอ้ยธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเราขี้เกียจขี้ค้านมันเข้าไม่ถึงหรอก ถ้าเราไม่มีความเพียรไม่มีความเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยเข้าไม่ถึง มันเป็นสภาวะเกิดดับเท่านั้นเอง มันเป็นความรู้สึกตัวเท่านั้นเอง เห็นตามความเป็นจริง เราไม่สามารถบังคับบัญชามันได้เลย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นภายในเนี่ย สิ่งที่เราบังคับได้คือลมใหม่ๆต้องบังคับก่อน คือลมหายใจนี่ลมหายใจนี่คือธาตุกลางมัน ถ้าปรับลมได้ปรับได้ทุกส่วน ปรับได้ทุกส่วนเลยถ้าปรับลมเป็นมันเราสังเกตดู เออความโกรธเข้ามามันเป็นยังไงลมลักษณะของลม ลมมันจะเปลี่ยน ลมมันจะแรงขึ้นลมมันจะกระชับเข้าอย่างเงี้ย เห็นไหมถ้าเราสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเนี่ย อุณหภูมิของอารมณ์มันก็จะลดลง แต่ไม่ให้ไปดับมันนะ เห็นมัน โกรธก็เห็นอยู่ ไม่พอใจแล้วก็เห็นอยู่พอใจแล้วก็เห็นอยู่แล้วก็ใช้ลมเบาๆสูดเข้าไป ค่อยๆปล่อยออกเบาๆอย่างนี้เห็นไหม ธาตุที่เหลือมันก็จะค่อยๆลงตัวของมันเอง นี่แก้ที่ลมหายใจเท่านั้นเองแต่บางทีมันก็หายใจเองก็มี คำว่าหายใจเองเนี่ยมันหายใจตลอดอยู่แล้วแหละหายใจเอง แต่ว่าบางที เราไม่สามารถบังคับได้แม้กระทั่งลมบางทีมันแสดงกฎไตรลักษณ์ให้เราเห็นอยู่นะ ลมบทมันจะยาวยาวเข้ามันก็ยาวจน ยาวเข้าไปจนสุดเราจะบังคับไม่ให้มันยาวมันก็ไม่ได้บางที ถ้าเราสังเกตดูให้ดีนะ บทมันจะสั้นมันก็สั้นของมันเอง บางทีบทมันลมมันจะหายมันก็หายไปของมันเองก็มี ถ้าเราสังเกตดูให้ดีนะเราก็เรียนรู้อยู่แค่นี้แหละ บางทีเนี่ยลมกระชับเข้ากระชับเข้าเนี่ยตัวแน่นเป๊ะเลย แน่นเป๊ะเลย ไม่สามารถทำอะไรได้เลยก็มี ส่วนมากคนจะ สงสัยสภาวะนี้ สภาวะตัวแข็งตัวแน่นตัวเก่ง เออ ผมเคยเป็นแล้วเที่ยวหนึ่ง